รักเลขเด็ด จัดอันดับคนดวงดีจะถูกหวยวิเคราะห์ดวงชะตาวิธีเสริมดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คุณดวงดีมีโชคลาภ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรักเลขเด็ดทางช่อง สาม บี บี กิกะทีวี Mthai TikTok YouTube รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการนะคะในรายการรักเลขเด็ดเนี่ยก็จะมีการทำนายดวงชะตานะคะของแต่ละท่านในแต่ละวันด้วยว่าดวงชะตาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเลยค่ะเรื่องเด่นเรื่องอะไรสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังมีเรื่องอะไรกันบ้างทุกท่านคะอย่าลืมนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Mthai ไปดู wallpaper เสริมดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยค่ะว่าเอ่อ wallpaper ที่จะขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของเราอ่ะอันไหนจะทำให้เราเฮงอันไหนจะทำให้เราปังได้นะคะอันนี้ Mthai จัดพิเศษให้กับทุกๆท่านเลยมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะว่าคนที่เกิดอาทิตย์จะเด่นเรื่อง ความรักเพราะไพ่ภริยางขึ้นเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะคนโสดนะหากช่วงนี้มีการออกสังคมนะคะไปงานรื่นเริงสังสรรค์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าคุณมีโอกาสจะได้พบคนถูกอกถูกใจแล้วก็ได้คบหาศึกษานิสัยใจคออยู่สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะช่วงนี้ความรักสดใสมีความเข้าใจซึ่งกันและกันความคิดความอ่านนะคะมันก็สอดคล้องกันในเรื่องต่างๆด้วยส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะถึงจะมีเข้ามาก็ยังมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆได้ด้วยเช่นกันตรงนี้นะคะก็ถือว่างานก็มีความก้าวหน้าส่วนในเรื่องของการเงินตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของการใช้จ่ายบ้างนะคะเพราะว่าคนที่เกิดอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดภาระหนี้สินได้ส่วนเรื่องของโชคลาภแม้จะมีเข้ามานะคะมันก็แค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองสิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดอาทิตย์จะต้องระมัดระวังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคติดต่อได้มาดูในเลขมงคลกันเลขมงคลมีเลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้าส่วนคุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่หิ้งพระหรือห้องพระรวมถึงวัตถุมงคลที่คุณเช่ามาบางทีเขาจะมีโค้ดต่อเข้ามาเนี่ยไปอ่านตรงนั้นสักนิดหนึ่งอีกที่หนึ่งคืออ่างน้ำมนต์แล้วเครื่องประดับช่วงนี้นะให้ใช้เครื่องประดับทองคำหรืออาจจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองแทนก็ได้หรืออาจจะใช้พลอยสีแดงก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ที่อยู่กับคุณนะคะแล้วก็จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้คุณก็จะมีพระราหู องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็พระพิฆเนศโดยเฉพาะพระราหูเสริมเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทีนี้ในเรื่องของเคล็ดลับการเสี่ยงโชคเนี่ย ให้ซื้อกับผู้ชายที่ลงพุง หรือคนที่มีผิวคล้ำแล้วสถานที่ตรงนั้นนะคะอาจจะอยู่ใกล้กับโรงฆ่าสัตว์หรือท่ารถท่าเรือก็ได้นะคะตลาดน้ำอันนี้คือสถานที่ที่จะเป็นสถานที่นำโชคให้กับเราสำหรับเราถ้าเกิดต้องการซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไปเลยจนถึง สิบเก้าจุดห้าศูนย์ วันที่จะเสี่ยงโชคงดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีม่วงโทนสีฟ้าอันนี้ต้องงดโดยเด็ดขาดมาต่อกันที่วันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ เด่นเรื่องการลงทุนในธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจออนไลน์เพราะช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงที่คุณสนใจในธุรกิจนี้เป็นพิเศษ แล้วถ้าเกิดคุณกำลังมองหาธุรกิจเพื่อความมั่นคงของอนาคตอาจารย์ลักษณ์ขอเตือนเลยนะจะต้องมีการเรียนรู้ให้มากๆแล้วจะต้องมีเพื่อนคู่คิดด้วยส่วนในเรื่องของการงานที่ทำนะช่วงนี้นะคะเร่งมือสักนิดนึงอย่ามัวชักช้านะคะมันจะทำให้คุณมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้การติดต่องานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆการเงินของคุณเรียกว่าคล่องมือกว่าที่ผ่านมาค่ะหรือหากใครก็แล้วแต่มีลูกหนี้มีคนติดหนี้ไว้ลองเอ่ยปากทวงถามดูอาจจะได้คืนบ้างเป็นบางส่วนเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยนะคะถึงจะมีก็มีเข้ามาไม่มากนะคะส่วนเรื่องของความรัก ระมัดระวังนะคนเกิดวันจันทร์นะระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนรักด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วถ้าเกิดคุณไม่หยุดมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้คนโสดค่ะแม้จะเจอคู่เอ่อเจอคนถูกใจก็ตามแต่ต้องศึกษานิสัยใจคอกันก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามที่จะคบหากันเป็นแฟนนะเพราะคุณอาจจะผิดหวังได้ช่วงนี้นะคะระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆการใช้ของมีคมหรือของร้อนด้วย เลขมงคลของคุณคือเลขสามเลขห้าแล้วก็เลขแปดคุมทรัพย์อยู่ที่ธูปนะคะธูปเสี่ยงทายนะคะอยู่ที่ความฝันช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ฝันแม่นนะ แล้วเครื่องประดับนำโชคก็จะเป็นเพชรเป็นไข่มุกหรือเครื่องเงินหาแหวนเงินติดนิ้วติดมือไว้ค่ะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินให้คุณเป็นอย่างดีพระแม่รัศมีหลวงปู่สวงแล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราชจะช่วยเหลือคนที่เกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นใครติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเงินเรื่องของการงานก็ดีเนี่ยถ้าเกิดคุณไปขอพรเขานะคะท่านก็จะช่วยให้สิ่งต่างๆเนี่ยเบาบางลงได้สำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับคนแก่หรือคนพิการตรงนี้นะคะก็จะเป็นคนที่นำโชคลาภให้กับเราสถานที่เนี่ยเป็นหน้าร้านอาหารหรือในร้านอาหารก็ได้หรือตามห้างสรรพสินค้าก็ได้สำหรับคนที่ต้องการซื้อออนไลน์ให้ซื้อตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ไปจนถึงเวลา สิบ สามจุดสี่ห้า น.วันนั้นงดแต่งกายในโทนสีแดงหรือสีเทา เรื่องเด่นไพ่กรรมะมานะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ที่คุณมีโอกาสจะได้รับมอบหมายให้ทำงานตัวใหม่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วช่วงนี้นะผลงานต่างๆเขาเรียกว่าเข้าตาผู้ใหญ่ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินคล่องมือดีนะนะคะ แล้วหากใครที่รอเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นการตามเงินเก่าในเรื่องของเงินมรดกหรือใครก็แล้วแต่ที่รับปากรับคำกับเราในเรื่องเงินทองเนี่ยช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวที่รอ โชคลาภค่ะได้จากเพศตรงข้ามนะคะหรือคนที่เกิดวันนี้จะได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจด้วย เรื่องความรักเนี่ยนะคะแม้จะสดใสก็จริงนะแต่มันไม่วายที่จะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความหึงหวงเรื่องเก่าๆเดิมๆนี่แหละคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักใหม่แต่เป็นการแค่เป็นแค่การเริ่มต้นในการคบหากันเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะคือคนที่เกิดวันนี้นะจะพูดคุยถึงคนอื่นถึงบุคคลอื่นต้องระมัดระวังมาดูตัวเลขมงคลกัน เลขมงคลของคุณคือเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดส่วนขุมทรัพย์จะอยู่ที่กระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นช่วงนี้กระเป๋าสตางค์ใครรกใครจัดไม่เป็นระเบียบมีใบแจ้งหนี้ต่างๆเอาออกให้หมดแล้วก็อีกอันหนึ่งใครไปวัดไปวาอย่าลืมเสี่ยงเซียมซีนะอันนี้เป็นขุมทรัพย์ของคุณเลยทีเดียวเครื่องประดับเนี่ยนะคะก็จะเป็นหยก หรืออาจจะใช้พลอยสีเขียวก็ได้ เป็นเพชรนะคะแล้วก็ไข่มุกอันนี้เป็นเครื่องประดับนำโชคของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้นะก็จะมีองค์พระศิวลีนะคะนางไม้นางตะเคียนแล้วก็กุมารทองโดยเฉพาะนางไม้นางตะเคียนเนี่ยนะคะเน้นไปเลยค่ะเรื่องของโชคลาภพระศิวลีเนี่ยคนที่เกิดวันนี้นะคะถ้าติดขัดในเรื่องงานให้ไปขอพรจากพระองค์ท่านทีนี้เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีรูปร่างสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไปข้อสำคัญต้องมีผิวคล้ำด้วยนะคะสถานที่ซื้อเนี่ยให้ซื้อที่หน้าโรงพยาบาลโรงเรียนหรือที่ตลาดก็ได้ ถ้าเราชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อในวันจันทร์ค่ะตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ห้า ไปจนถึง สิบจุดสี่ห้า น.วันนั้นวันที่เราจะเสี่ยงโชคงดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีน้ำตาลหรือสีครีมพุธกลางวันเนี่ยก็จะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นเด่นในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะจะต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินให้มากแล้วใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งถ้าคุณปล่อยปละละเลยมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลได้เรื่องของการงานเนี่ยไพ่สุภะขึ้นบ่งบอกถึงความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะใครคิดจะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายในเรื่องของการงานสามารถทำได้หรือคิดจะลงทุนในธุรกิจต่างๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันนี้บอกได้เลยว่ามันจะมีเข้ามาหลากหลายเส้นทางนะ เรียกว่ากระแสของการเงินดีมากๆเลย ส่วนเรื่องของโชคลาภมองไม่เห็นนะคะ ความรักของคุณมีเรื่องหึงหวงเข้ามากวนใจ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันนี้อย่าหว่านเสน่ห์กับคนอื่นมากนัก คนของเราเขาจะเข้าใจผิดเกิดความระแวงขึ้นมา คนโสดค่ะ คนที่คุณเจอ คนที่คุณประทับใจยังไม่ใช่ตัวจริงของคุณ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง อาจารย์ลักษณ์จะเน้นเรื่องของสุขภาพที่มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆเลยทีเดียว ในเรื่องของตัวเลขมงคลจะเป็นเลขเก้า เลขสอง แล้วก็เลขห้า ทีนี้ขุมทรัพย์เนี่ย ขุมทรัพย์จะอยู่ที่บ้านเลขที่นะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้ใครไปวัดอย่าลืมค่ะ เมื่อไหว้พระแล้วอย่าลืมจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ หรือใครได้มีโอกาสไปงานทำบุญบ้าน เอ่อ ไปงานไหว้ครูอะไรต่างๆ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณคืออยู่ที่เจ้าพิธี เครื่องประดับช่วงนี้นะ เน้นเรื่องของนิลนะ เครื่องประดับสีดำหรือคริสตัลก็ได้ที่สามารถสะท้อนแสงได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นหลวงปู่ศิลา พระนารายณ์ แล้วก็ปู่ศรีสุโธ ในเคล็ดลับวันเสี่ยงโชค ให้ซื้อกับคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ หรือคนท้องก็ได้ แผงเนี่ยให้อยู่ใกล้กับสนามกีฬา แหล่งท่องเที่ยว จุดเช็คอินต่างๆ ถ้าเราต้องการซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบสองจุดสองห้า น วันนั้นห้ามแต่งกายในโทนสีเขียวแก่ พุธกลางคืนเด่นเรื่องโชคลาภ มีดวงได้เป็นเศรษฐี ได้จับเงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้นะ คนที่เกิดวันนี้ให้หมั่นทำบุญให้หมั่นสวดมนต์บ่อยๆ อันนี้จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดี การงานของคุณเริ่มดีขึ้นปัญหาต่างๆที่เคยมีอยู่เนี่ย มันจะเริ่มคลี่คลาย แล้วก็มีโอกแล้วก็ยังมีโชคในเรื่องของการงานอีกด้วย การเงินนี่บอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้ใช้จ่ายคล่องมือนะ ทั้งรายรับรายจ่ายเข้ามือซ้ายออกมือขวา แต่ถือว่ากระแสของการเงินเนี่ยดีพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องของความรัก คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะนะ จะมีการวางแผนมีการพูดคุยกันในเรื่องของการท่องเที่ยว เรียกว่ามีความสุขละ แล้วคนโสดอย่าเพิ่งไปข้องเกี่ยวกับใครนะคะ คนที่เจอเนี่ยเขายังไม่จริงจังกับคุณ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือการเชื่อใจบริวารหรือคนใกล้ชิด เพราะมันจะทำให้คุณเสียหายในเรื่องเงินทองได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบริวารคนใกล้ชิด อย่าไว้ใจเขาในเรื่องเงินทองโดยเด็ดขาด มาดูตัวเลขมงคลกัน เลขมงคลของคุณคือเลขเก้า เลขหก แล้วก็เลขสี่ อันนี้เป็นเลขมงคลนะ คุมทรัพย์อยู่ที่ทะเบียนรถค่ะ ใครไป ไหว้พระ ที่วัดไหนเขามีล้วงไหล้วงปิงปองล้วงไข่อย่าลืมอธิษฐานจิตดีๆแล้วก็ไปล้วงขอพรนะคะไปล้วงไหเครื่องประดับช่วงนี้นะคะให้ใช้พลอยสีดำ หรือง่ายๆเลยอาจจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นนิลก็ได้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณก็คือหลวงพ่อบ้านแหลมพญานาคโดยเฉพาะองค์พญานาคเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการเสริมโชคลาภให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อกับคนพิการหรือสถานที่ให้อยู่ใกล้กับโบราณสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถ้าต้องการซื้อออนไลน์ซื้อวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.วันนั้นงดแต่งกายในโทนสีส้มหรือสีเขียวอ่อนโดยเด็ดขาดพฤหัสบดีเด่นเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีดวงเจ้าสัวจับนะคะเรียกว่ามีการเก็บออมมีการสร้างฐานะที่มั่นคงช่วงนี้นะคนที่เกิดวันนี้ต้องพูดเพราะเพราะไม่พูดหยาบคายไม่แช่งใครมิฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการที่ คำพูดเราเนี่ยไปขัดโชคลาภตัวเองส่วนเรื่องของการงานยังไม่เหมาะในเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะถ้ามีปัญหาอยู่ค่อยๆคิดค่อยๆทำให้แก้ปัญหาไปก่อนติดขัดอย่างไรเนี่ยถ้าเกิดมีการเข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับคำแนะนำดีๆด้วยส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังความใจอ่อนของคุณนี่แหละจะทำให้คุณเสียเงินแบบไม่ควรเสียส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยต้องดูค่ะว่าช่วงนี้แม้จะมีความคิดที่สอดคล้องกันแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์จะเตือนคือเรื่องของสุขภาพของแฟนคุณเพราะฉะนั้นแฟนคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีเพื่อนฝูงค่ะเอ่อเรียกว่าเห็นเราโสดเห็นเราเหงา เขาก็จะแนะนำคนดีๆเข้ามาให้เราได้พิจารณา สิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวัง บอกตั้งแต่ต้นเลยค่ะคือในเรื่องของคำพูดคำจาถ้าพูดไม่เพราะพูดไม่ดีมันจะทำให้คุณเนี่ยทะเลาะกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะมาในเรื่องของตัวเลขนำโชคกัน เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่ง เลขแปดแล้วก็เลขห้าอันนี้เป็นเลขนำโชคนะส่วนขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่บัตรประชาชนตรงนี้เน้นสี่ตัวหลังของบัตรประชาชน แล้วก็อ่างน้ำมนต์ นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขุมทรัพย์ส่วนเครื่องประดับนำโชคก็จะมีพลอยสีเขียวนะคะอาจจะเป็นพวก มรกตเขียวส่องเป็นต้นหรือเครื่องประดับที่เป็นสีทองอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนำโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีองค์พระแม่ธรณีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระปิยมหาราชองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเสริมในเรื่องของดวงโชคลาภและการเงินได้นะพระปิยมหาราชก็จะเสริมในเรื่องของการงานค่ะ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างผอมสูง แล้วสถานที่นะคะให้อยู่หน้าร้านอาหารให้อยู่หน้าตลาด แล้วคนที่ชอบซื้อออนไลน์เนี่ยให้ซื้อตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปเลย ในเวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบสามจุดสี่ห้า วันนั้นงดการแต่งกายเสื้อผ้าที่มันเป็นโทนสีเข้มๆ เช่นสีดำสีกรมท่า อันนี้งดเด็ดขาดสองสีนี้นะ มาดูวันศุกร์ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์เด่นเรื่องการต่างประเทศ รวมถึงการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศด้วย อันนี้เด่นมากๆเลยนะ เรื่องของการงานยังมีความก้าวหน้าดีอยู่นะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของบริวารนี่แหละที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณ การเงินของคุณช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องรอบคอบ สถานการณ์ของการเงินเนี่ยไม่ค่อยที่จะแน่นอนสักเท่าไหร่หรอก จะทำอะไรต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้าง อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์เตือนนะ โชคลาภห่างหายมองไม่เห็น สำหรับในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยจากการที่เราเคยมีปัญหากันมาอยู่ ตอนนี้สถานการณ์ความรักระหว่างคุณสองคนเริ่มดีขึ้นแหละ มีการพูดจาเข้าอกเข้าใจกัน ส่วนคนโสดเนี่ยจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ อันนี้คบได้ อนาคตข้างหน้าไม่ได้เป็นแฟนก็ยังเป็นเพื่อนสนิทเป็นคู่คิดให้กับเราได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือการใช้ยานพาหนะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อาจารย์ลักษณ์ไม่อยากให้ขับรถในที่มืด ไม่อยากให้ขับรถเร็วมากนัก มันอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้น มาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกัน เลขมงคลคือเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ด อันนี้เป็นเลขมงคลนะ คุมทรัพย์อยู่ที่ทะเบียนรถ เรื่องของยานพาหนะใช่ไหม ช่วงนี้พยายามทำรถให้สะอาดสะอ้านล้างรถบ่อยๆนะคะ อันเนี้ยต้องพยายามทำให้สะอาดเลย จัดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไปวัดไปวาอย่าลืมเสี่ยงเซียมซีด้วย เครื่องประดับนะคะ ที่จะให้ให้คุณกับเราที่จะเป็นการเสริมดวงก็มีบุษราคัมหรือเครื่องประดับที่เป็นพลอยสีน้ำเงินก็ได้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราณช่วงนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด พระแม่รัศมี แล้วก็องค์พญาครุฑ ปู่ศรีสุโธ คนที่เกิดวันนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณมากนะคะ หลายองค์เลยทีเดียวที่คุณสามารถไปร้องขอให้พระองค์ท่านเนี่ยช่วยเหลือเราในปัญหาต่างๆได้ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะ ซื้อกับผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วม แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถหรือในปั๊มน้ำมัน ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ให้ซื้อตั้งแต่วันอังคารนะคะ ในเวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ วันนั้นโทนสีเทาห้ามใส่ค่ะ ต่อกันคนที่เกิดวันเสาร์ เด่นเรื่องของโชคลาภเรียกว่ามีโอกาสได้โชคแบบฟลุกๆเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยควรที่จะแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นี้เรามาดูในเรื่องของการงาน คนเกิดวันเสาร์การงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึง เพราะว่าจะถูกผู้ใหญ่เนี่ยดึงตัวเข้าไปช่วยในเรื่องของการงาน ไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนในธุรกิจออนไลน์ต่างๆ อันนี้งดเด็ดขาดเลย การเงินคล่องมือดีนะคะ การเงินคล่องดี เอ่อ การเงินเนี่ยคล่องมือดี มีรายได้เข้ามาหลากหลายเส้นทางเหมือนกัน เรื่องของความรัก ความรักสดใสนะคะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย อาจารย์ลักษณ์บอกได้เลย ต้องการการมีทายาท มีเจ้าตัวน้อยนะ ช่วงนี้นะคะ จะไปปรึกษาแพทย์ไปอะไร คุณมีโอกาสสมหวัง เอ่อ คนโสดค่ะนะคะ ช่วงนี้เรียกว่ามีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามาชอบพอกับเรา แต่ต้องค่อยๆคบหากันนะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไว้สักนิดหนึ่ง เลขมงคลก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขแปด กลุ่มทรัพย์เนี่ยจะอยู่ที่บ้านเลขที่กับเลขประชาชน ทีนี้เลขประชาชนเนี่ย อาจารย์ลักษณ์อยากจะบอกว่าให้มองตัวเลขที่มันซ้ำๆกันในบัตรประชาชนเราเนี่ย ให้ดึงตัวเลขเหล่านั้นออกมา อันนี้ก็จะเป็นเลขนำโชคของคุณ ทีนี้อยากจะบอกกันนิดนึงว่าเมื่อขุมทรัพย์มันอยู่ที่บัตรประชาชน อย่าทำบัตรประชาชนให้เราของเราเนี่ยให้มันดูมอมแมมนะ เช็ดถูให้ดี ให้ดูสะอาดสะอ้าน ให้ดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ บ้านเลขที่ก็เหมือนกันค่ะ นะ บ้านเลขที่ใครที่ฝุ่นจับก็ไปเช็ดไป ไปถูสักนิดนึง ให้ดูสะอาด ให้ดูโดดเด่นขึ้นมา โชคลาภจะได้วิ่งเข้าหาเรา ส่วนในเรื่องของเครื่องประดับนะคะ ให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์ หรือเป็นพวกคริสตัลที่สะท้อนแสงก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดี ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเรา ก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่ศรีสุโธ นะ แล้วก็มีองค์พญานาค อันเนี้ยนะคะ จะเป็นพญานาคาหรือพญานาคีก็ได้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรา เรื่องของเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชค ถ้าจะซื้อ ให้ซื้อกับคนที่มีเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงผิวคล้ำนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนพิการก็ได้ แล้วแผงที่จะซื้อให้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ให้อยู่ที่ลานจอดรถ อันนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่นำโชคให้กับเรา ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการซื้อออนไลน์เนี่ย ให้ซื้อวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงจุดศูนย์เก้า ไปจนถึงเวลา สิบสองจุดห้าเก้า วันนั้นงดแต่งกายในโทนสีเขียวแก่โดยเด็ดขาด ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง เอ่อ แปดวันรวมถึงพุธกลางคืนด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงตัวเลขทักษะกัน ตัวเลขทักษะของอาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะคะ ในครั้งนี้ อาจารย์ลักษณ์นะคะ ชอบเลขเจ็ดกับเลขสอง อันนี้เป็นเลขในดวงใจนะนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะ ที่ชมรายการรักเลขเด็ด แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับรายการรักเลขเด็ดทางช่อง สาม บี บี กิกะทีวี Mthai TikTok YouTube ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ดูรายการนี้นะคะ รับทรัพย์รับโชคร่ำรวย แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ